ครับพี่นิวครับสำหรับเรื่องของเรา ยังไงบ้างครับ
องศาสูญเหรอครับจริงๆองศาสูญเป็นเป็นเรื่องที่แบบ
องศาศูนย์
รักมากมากๆเราเลยใช้เวลากับมันมากๆแล้วก็ไม่รีบไม่ร้อนเลยครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบ
ครับ อืม
ด้วยความที่ได้นิยายที่ดีมาครับเราก็รู้สึกว่าเราตั้งใจกับงานนี้มากเราเตรียมงานมาโอ้ยสองปีแล้วเนาะที่ติดต่อพี่เต้ยกับเด็กๆกับ
ใช่ใช่
ครับ
พี่เต็งหนึ่งไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากตั้งใจให้ออกมาดีที่สุดก็ ก็เลยเก็บไว้เป็นโปรเจกต์สุดท้ายของของเซตนี้แล้วก็อยากให้แบบ
ครับ
มัน perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
เออเส้นเรื่องเนื้อเรื่องประมาณไหนพี่นิวที่เราจะแบบพอพูดได้ครับ
เส้นเรื่องเนื้อเรื่องเรื่องนี้มันจะเป็นแนวจริงๆดราม่าเลยเหมือนกันครับแล้วก็มันมีความแฟนตาซีหน่อยๆมีการย้อนเวลาคือเหมือน ตัวเองใน part อนาคตตัวเองในอายุสามสิบจะต้องกลับมาเจอตัวเองในวัยสิบห้า
อืม
เพื่อที่จะแก้ไขไม่ให้สองคนเขา ไม่ให้ตัวเองอะไปรู้จักกับแฟนตัวเองเพราะว่าถ้ารู้จักเสร็จปุ๊บ
อืม
สิบห้าปีถัดไปเขาจะโดนรถชนตาย
อืม
ก็เลยพยายามกลับมาย้อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเรื่องราวพวกนี้ขึ้นครับ
อืมดูมีปมมีอะไรอย่างงี้พี่นิวอืม
ใช่ครับก็เป็นดราม่าจ๋าเลยเหมือนกัน
ครับอืมอ่ะน้องครับยังไงบ้างเอ่ยสำหรับของเราครับ character เรื่องประมาณไหนอะไรไงครับ
ก็ตัวตัวองศานะครับก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ จะเหมือนเรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่ภายในครับแต่ว่าเราจะ
พูดดังๆ
พูดดัง
ครับผมก็ก็เราเราเราจะเหมือนมีความเศร้าอยู่ภายในครับแต่ว่าเราต้องทำให้คนที่เรารักมีความสุขที่สุดตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับ
ๆอืม อืม
ใช่
ยากง่ายหรือมีความกดดันอะไรไหมดูเราแบบ
เครียดครับคือแบบผมผมว่าผมก็ตื่นเต้นครับแต่แบบ
หรือยังไง เออ
แต่ก็จะทำให้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
เอออ่ะคุณน้องครับของเรายังไงบ้างเอ่ยเรื่องนี้ครับองศาศูนย์
ครับผม ก็จริงๆผมรับบทเป็น
องศาเหมือนกัน
องศาเหมือนเหมือนเหมือนกันครับแต่ว่าใน part โตก็คือ ในตัวองศาก็คือจะจะเอ่อรู้รู้ปมอยู่แล้วแหละว่าว่ามีอะไรก็คือเขาก็จะใช้ชีวิตในส่วนเนี้ยให้ดีที่สุดแล้วก็
อืม
ก็โอเคตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากกับเรื่องนี้แต่ว่ายังไงก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
อืมอันนี้ขั้นตอนพี่นิวอยู่ในถึงขั้นตอนไหนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้บทเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เพลงก็เสร็จแล้ว
ครับ เอา
ก็เหลือแค่เคลียร์แบบซีรีส์พวกแบบสิบสองเพลงกับเชือกป่านให้จบแล้วก็จะลุยกับ part นี้เต็มที่ครับตอนนี้ก็จะมีแค่เรื่องของให้นักแสดงทำการบ้านแล้วก็วางวันเวิร์กช็อปคร่าวๆไว้แล้วเหมือนกันครับ
อืมกับเรื่องพวกแบบ ซี จี ดราม่าอะไรมันมีเข้ามาเกี่ยวเยอะไหมครับซี
ซีจีซี
จี
จี ไม่ได้มีเป็น ซี จี แบบแฟนซีขนาดนั้นใช่ครับแต่ว่าจะมีเส้นเรื่องดราม่าอย่างเดียวที่แบบ
แฟนซีของ
น่ากังวลหน่อยๆเพราะว่า
อืม
อืม
ใหม่ด้วยเนาะ
ทำไมทำไมทำไมพี่นิวต้องกังวลดราม่าอะไรครับ
พวกเราใหม่กัน
เออคือถ้าเทียบกับด้ายแดงอะด้ายแดงมันดราม่ามากๆแล้วเรื่องนี้ก็คือดราม่าแบบเบอร์แบบด้ายแดงหรือขั้นกว่าเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำออกมาแล้วมันจะแบบ
อืม
ไปถึงจุดนั้นไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเฉย
ก็เลยเราแบบมีแอบหวั่นๆอะไรพี่นิว
ๆใช่ใช่ครับใช่
อืม
แผนของเรื่องนี้เป็นยังไงคะพี่นิว
plan plan เรื่องนี้เหรอครับจริงๆตอนนี้ plan ไว้ก็คือกะจะ on ต่อจากตัวเชือกป่านเลยเหมือนกันเพราะเชือกป่านก็จบประมาณ ต้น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 สองพันยี่สิบสามนะครับก็ก็น่าจะต่อกันไปเลยจะได้แบบมีซีรีส์ของวาบิต่อกันตลอดเวลาเลย
เอออย่างนี้ต้องเร่งแบบสุดสุดนะพี่นิวไม่
ไม่เร่งมากครับด้วยความที่เชือกป่านน่าจะจบถ่ายจบประมาณเดือนห้าเดือนหกก็จะถ่ายเรื่องนี้ต่อเลย
ไม่เร่งมาก อ๋ออืม
ในส่วนที่แบบมันดราม่าเยอะแต่ว่านักแสดงส่วนใหญ่เป็นนักแสดงใหม่ด้วยพี่นิวหนักใจไหมคะ
ไม่ค่อยครับเพราะว่าเรามีเวลาเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ
อืม ต้องเคี่ยวเข็นสุดพลังไหมพี่นิวต้องให้ได้ตามใจเราไหมอ่ะ
ใช่ต้องให้ได้ตามใจเราครับ
เออ
พี่นิวลองหน้าน้อง
<laughs> น้องแบบ
กดดันแล้วนะ
น้องแบบ ไปแล้วพี่นิว
ไม่คือจะบอกว่า part เนี้ยมันเศร้าแบบไม่ต้องร้องไห้โฮโฮขนาดนั้นแต่ว่าฝั่งที่ร้องไห้จะเป็นตัวของศูนย์ศูนย์ก็คือเจ้ามิกกับพี่เต็งหนึ่งที่เป็น part แบบดราม่าจ๋าเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีที่สองคนนั้นเขาแบบเขามี skill ค่อนข้างดีอยู่แล้วเลยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่
อืม เออคุณน้องห่วงไหมพอพี่นิวพูดมาขนาดนี้ว่าเออเราต้องเค้นอารมณ์ดึงดราม่าสุดๆนะแบบ
อ่าก็ก็
กลัวไหม
ห่วงครับแต่ว่าอยากก็จะพยายามทำให้ดี
หรือยังไง เออ คุณน้องครับยังไง
ครับก็ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่าการใช้บทดราม่าหนักๆเยอะๆมันก็อาจจะเหนื่อยแล้วเราอาจจะเป็นถือว่าเป็นหน้าใหม่ในการคนที่แบบเล่นผลงานซีรีส์ก็
แปลกใหม่
ก็ยังไงก็จะทำให้ดีที่สุดในส่วนนี้ครับ
ฝากครับพี่นิวจะได้ ความคืบหน้าจะได้ฝากฝากติดตามกันช่องทางไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่ประมาณไหนครับ
ก็ ตอนนี้สามารถติดตามอัปเดตขององศาสูญได้นะครับทางโซเชียลของวาบีทั้งหมดเลยครับทั้ง Twitter ไอ จี Facebook ครับผมจะมีคอยอัปเดตเรื่อยๆว่าตอนนี้ขั้นตอนถึงไหนอะไรยังไงแล้วครับ
โอเคขอบคุณสามท่านครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ ครับ
ไปถ่าย